สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้อง สุขุสุขคนครับผม
เติมไว้สักซี่เดียวก่อนก็ดีอะ
เป๊กก่อนแดกมาอีกแล้วครับมากับเมนูมื้อนี้ลาบปลา ลาบปลาตองเนาะ หรือว่าปลากรายนะพี่น้องเนาะแล้วก็มี อันนี้ต้มอะไรวะ ปลา
ซุปเปอร์ตีนไก่
ซุปเปอร์ตีนไก่ครับผม เนาะแล้วก็อันนี้
เอาช้อนกล่องให้เขา
ต้ม อันนี้อันนี้อันนี้ต้มปลากราย เออเอากระดูกมันมาต้มแล้วก็หัวมันมาต้มเฮ็ดเป็นน้ำซุปสด เพื่อที่จะ หมวยมันแข็งพี่น้องเวลากินข้าวเนาะ อืมอันนี้ซุปเปอร์ตีนไก่คุณป้า
พริกจะไหมอ่ะ นี่
เอา
ให้
เอาเลยป้าเอาเลยเลย
ให้พริกโชว์กล้อง
อืมยกยกขึ้นโชว์เออนี่แหละพี่น้องซุปเปอร์ตีนไก่
มันเด้ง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 
มันเด้งเหรอ
อืมมันเด้ง มัน
อ๋อ
อร่อยนะพี่เนาะ
ยุ่ยมันยุ่ยดีเลยเราไง
เอาลองดูดิ
อ๋อ
ต้องเอาจานอ่ะ
ไหนไหนไหน ไหนเอามาลองดูพี่นะ ป้าว่ามันยุ่ยละลายในปากไป
ช่วยนะ
มันเปื่อยดี
ก็ได้ลอง
ช่วยนะ
อืม
ไม่เอาเอาจาน
เอาไหม พี่อาจารย์บอก
อืม
เปื่อยดีกว่าของเธอไหม
อืม
เพราะว่าป้ามีเตาแก๊สแบบ
แก๊สใหญ่อะ
ตุ๋นนานไง
ไม่แล้วเป็นเป็นหม้อที่แบบหม้อตุ๋นด้วย
เออ
อืม
หม้อร้อนอะ
แม่งผมปากดีละลายในปากเลย โอ้ลืมไปพี่น้อง
อะไรเป๊ก
เอาจักหน่อยครับผม <laughs> เอาจักหน่อยครับมาอยู่มันเป็นขาดในหนึ่งไปเหมือนกัน เอาเอาเอา อืมเออมานี่เนี่ยกินข้าวแซ่บพี่น้องมันเอ้าจวดครับผม
จะขูดเนื้อกิน
อืม อ่าปลายกเนี่ยสมุนไพรมื้อนี้ใส่ต้มใส่สมุนไพรพี่น้องอันนี้ลาบปลา
ป้ากั้งเยอะจริง
เดี๋ยวจะลองขูด
อืม อืม
เออว่ะแม่ง
จริงหนูกินไปคำหนึ่งเมื่อกี้อะ
โอ้ยติด
กลางเยอะปลากลาง
ไม่ไหว
แล้วเลาะยังไงหมดกว่าจะลาบได้
อืม
ได้มาเยอะเหรอ
ก็สับ
อันนี้สับใส่กันเลย
หนูได้ยินเสียงสับอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง
อืม สับนานเลย
ไม่
เพราะกลางมันเยอะ
ไม่ได้กินเนื้อเลยวะ
อืม สดอะไรป่ะ อืม ไอ้ต้มสดน้ำนี่ มีสมุนไพรผมเนี่ย อืม ใส่สมุนไพรนอนดิบนอนรับดี อืม
อืมป้าไม่เอาใส่บ้างเมื่อกี้
อะไรสมุนไพรอ่ะ
อืม
สมุนไพร
เขาใส่ตอนไหนไม่เห็นรู้
อืม
อยู่ในตู้เย็นมี
เนี่ยถ้ามันติดก้างอย่างเนี้ยมันไม่มี
ไม่ทำไมป้าไม่อุ่นใส่สมุนไพรเมื่อกี้
อืม เอาป้า
ซุปเปอร์
ยกให้เลยไอ้ตัวนี้จะไม่มี
อ๋อ ไม่มีก้าง
อร่อยอืม
จริงอ่ะ
อืมกินดู
มั่ว
อ๋อ
แมงปูเนื้อไปหมดละ
เอาไปดูสมุนไพร
เอาสายออก
เออป้าไม่กินใช่ไหมอ๋ออันนี้
เดี๋ยวแล้วกินกิน
ขอกินสมุนไพรนี่หน่อย
อ่ะอ่ะ
อืม
กลัวนอนไม่หลับคืนนี้เพราะว่ากินชาเขียวมา
อร่อยดี กินแค่นั้น จะมีอะไรเหรอ อืม อืม ทำไม
ผู้ว่ากทมใครได้
ชัดชาติแล้วนะไม่ใช่เหรอ
อืม
อืม อืม
อืม แล้วยังไม่กั้ง
อยู่แบบเหมือนๆก็เอาไปน้อง อืม
ก็หมดค่ะ
อืม
ต้องเอาไฟ
ไม่ต้องอยู่ด้านหลัง เออ ต้องอยู่ด้านหลัง
อย่างลั่นหลัง
นี่
ด้านหลัง
เพราะลั่น
เขาคนกำลังกินข้าวอยู่
มันโดง
ฟัน ฟันก็ยิ่งไม่ดีเขาก็พูดไม่ชัดเด็ด
อืม
วันนี้บีมันหายเงียบเลย
กินตีนอีกแล้ว
กินเลยแท้หมดเลย เอามาฝาก
อุ้ย
เพลินนะถ้านั่งกินคนเดียว แต่ลูกค้าชอบวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่นะ
อืมน้องจะไม่มีลูกค้าเลยวันนี้
อืม
มันก็ผิดกันแหละที่นู่นกับที่นี่
แบบแทะเป็นชั่วโมง
อ๋อสดเอาสดเอา
แต่วันนี้ตำอร่อยจริงป้า
อืม อยากกินอ่ะ
ตำอร่อยจริง
อืม เกลือกับหวาน
อร่อยไหมป้า
พอ เราที่แล้วต้มน้ำดำก่อนเนี่ย มันจะดำ
ป้าใส่อะไร
อืม
ใส่ซีอิ๊วดำอ่ะ
เนี่ยพี่น้อง
น้ำตุ๋นอ่ะ
อืม
ใส่สมุนไพร แซ่บหลาย
สีสันดี
อืม
มันหอมด้วยนะ
ไม่ได้ใส่พวกขิงข่าตะไคร้นะไม่ได้ใส่เครื่องต้มยำนะ
อืม
ต้มเฉยๆนี่แหละใส่กระเทียม แล้วก็ตุ๋นด้วยพวกซีอิ๊วดำอ่ะ เออจริง
เอาพี่น้อง เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองพี่น้องเอ้ย อืม อืม
ตอนกลับบ้านเนี่ย ขากลับมาพาแวะตลาดนะทุ่งนาทอง
อืม
จะซื้ออาหารอีสานมา
ของฝากเหรอ พวกของฝาก
อืม
เนาะ
ปลาส้มที่เขาปั้นเป็นก้อนๆไม่ไม่มีก้าง
อ๋อ อ่าอ่า
ไส้กงไส้กรอก
เอาพี่น้องมาเนี่ย มันถึงช่วงท้ายแล้วครับผม อิ่มเรียบร้อยแล้ว <laughs> กับเมนูนี่แหละลาบปลากรายเฮ็ดเองกินเองแซ่บเองแซ่บอยู่ผู้เดียว <laughs> แต่ก็ต้มเนาะต้มใส่ ต้มพวกหัวมันกลางมันใส่สมุนไพร โอ้แซ่บหลายโดยเฉพาะเมนูซุปเปอร์ตีนไก่พี่น้องเมียจ๋ามาขนาดเมาผู้เดียวเลยมื้อนี้เบิด
น่ะเหลือตีนหนึ่งอะดูดิดูโชว์ท่านผู้ชมเลย
อ๋อ ไม่ไหวแล้วป้าอิ่มแล้วกินเยอะวันนี้กินเยอะเอาจังไหนจังไหนก็อย่าลืมครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโรงงานคนนี้เด้อครับผมทางช่อง เป๊กก่อนแดกครับผมสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ ก็ขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ